สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลั่าเพลิน OFFICIAL นะครับผม กล่องอะไรเนาะมาส่งแต่เช้ามาแล้วครับพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว
ไปเปิดฝาเลย
มาลุ้นกันครับว่าจออะไร
ไปดูถ่านก่อน
มาแต่เช้านะครับ 6 กล่องครับ 6 ลัง
ครับ
น่าจะเป็น
นี่ฝาแรกเนี่ย
สุดยอดครับ
เอาข้างในออกก่อน คันนี้มาสองคนแค่นี้แหละฮะยังไม่หมดเหลืออีกคันหนึ่ง
โอ้ มา2คัน
พี่หน่องตามมาอีกคันหนึ่งแกก็แก้เชือกก่อนขยับนิด
อันนี้คือจอ LED ใหม่นะครับ
แก้เชือก
มาแล้วพี่น้อง จอใหม่พี่น้อง สุดยอดเลยครับ จอใหม่ครับผม มาแล้วครับ มา2คันเลยนะครับ นี่จะเป็นอุปกรณ์นะครับ มา2คันเลยนะครับพี่น้อง
ดีใจดีใจ
ดีใจนะครับ สุดยอดนะครับ
ไปถามมัน
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
ได้แล้วตรงนี้กลางนั่นแหละ
สุดยอดนะ
ยกทยอยไว้ก่อน
ยอดนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่า
โค้งเต็มพอดีเลย
จะติดไหมนะครับ ต้องเทสก่อนครับ
เห็นมาก
โอ้จอใหม่ครับ จอใหม่ครับ จอใหม่นะครับ โอ้ ใหม่เอี่ยมเลยครับ ว้าวว้าวว้าว
ไอ้รุ่นนี้ฐานยังอ่ะหรือต้อง วางฐานยังไง
ไม่ไม่ ไม่ ครับพี่น้อง ละเอียดยิบเลยแล้วจอใหม่ สุดยอดครับ โอ้เอาออกสบายสบายเลย โอ้ ยอดครับ สุดยอดครับ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนเพิ่นติดกันแล้วกันครับพี่น้อง มาสองคันบ่ครับ โอ้มาจากกรุงเทพบ่ โอ้อยุธยา ยอดมากเลยครับ ครับจอนะครับ พี่น้องอยากเบิ่งจอกับจอมาพอดีครับ ถ่ายเบิ่งชัดๆเลยครับ โอ้เพิ่นต้องติดแล้วก็เทสเบิ่งแม่นบ่ โอ้ อืม สุดยอดนะครับ มาสองคันนะครับผม ครับพี่น้องครับ 1 2 3 4 5 6โอ้หลายสิบอันอยู่เดะนี่ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง เดี๋ยวคันหนึ่งอีกก็ตามมาครับ เดี๋ยวจะถ่ายตอนเพิ่นเทสให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ว่ามันจะ ภาพจะคมชัดขนาดไหน ภาพเสียงคมชัด สุดยอดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวสักครู่มาดูกันนะครับ ดูไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ดูไปเรื่อยๆ เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เฮาก็ถ่ายโดนบ่ได้เนาะเทิงเวทีเพราะว่า มันก็ เพิ่นสิว่านะครับ ถ่ายบรรยากาศไปนำ เบิ่งไปนำ คละเคล้ากันไปนะครับ อ้าว ทำอะไรเหรอ
ไปส่งงานค่ะ
กินข้าวหรือยังอ่ะ
กินแล้วค่ะ
กินกับอะไร
กินรองท้องกินกับข้าวผัดคั่วข้าวคั่วค่ะ
โอ้แม่นุ้ยทำเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วค่ะ
มันเป็นยังไงมั่งกลับบ้านวันนั้นน่ะ
โอเคอยู่ไปดูหมู
หมูได้กี่ตัว
12 ตัวค่ะ
ป๊า ด
<chuckles>
มันออกลูกใหม่บ่
แม่นออก
แม่เดียวบ่12ตัว
แม่นค่ะ หมูดำหมูกี้หมู
อืม โอ้
อะไรหมูดำภูพาน
บัดนี้เลี้ยงขยายไปเรื่อยๆรึขายตัวน้อยๆก็ขาย
จะขยาย4 ตัว
อ๋อจะเอาไว้4ตัว
จ้ะตัว
ถ้าตัวเล็กขายตัวละเท่าไรกี่พัน
เดือนหนึ่งเดือนครึ่ง800ค่ะ
อ๋อถ้า3เดือนอย่างงี้ก็1,200 1,400 1,500 แล้วแต่
ประมาณนั้นเพราะว่าค่ากับข้าวค่าอาหารเราก็ต้องเพิ่ม
โอ้ โอ้ใช่ๆๆตอนนี้มีทั้งหมดกี่ตัว
ทั้งหมดมี
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่มี2ตัว
อ๋อ
2 ตัวแล้วก็จะเริ่มตัวเล็กมี12ตัวจะไว้อีก4
ตัวเล็ก อ้าว
ตัว
ก็เพิ่งคลอดนี่ใช่ไหมอ๋อจะ
จ้ะ
เลี้ยงหมูมันกินเปลืองเดะ
มันบ่เปลืองเด้
แล้วเราเปลืองหัวอาหารหรือเปลือง
เป็ดเป็ดเปลืองกว่า
อ๋อเลี้ยงเป็ดอีกบ่
เคยเป็ดเลี้ยงเป็ดก็บอกว่า
อ๋อ
ก็เลยบอกว่าเอาออกไปเลยเอาออกไปเลยจั่งซี้ก็เลยเหลือตั้งแต่หมูไว้จ้ะ
อืม อ๋อ
เหลือแต่หมูไว้ก็เลยว่าสิลองขยายพันธุ์หมูลองเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด
อืม
เขาเจ้าว่ารู้แล้วรู้แล้ว12ตัวจั่งซี้นะ
รู้แล้วอืม
จ้ะก็เลยบอกว่าเออจะลองเลี้ยงหมูลองก็เลยเพิ่มอีก4ตัว
อืม
มื้อนั้นขายได้รอบแรกมันขายได้หลายอยู่เดะขายได้เป็นพันสองพันพู้นเดะที่มันออกน่ะ
โอ้ อ๋อ
ก็เลยโอเคก็เลยสิเลี้ยง
ผู้ใดเบิ่งให้อยู่บ้าน
ลูกสาวจ้ะ
ลูกสาวบ่
จ้ะ
เลี้ยงหมูอะ
จ้ะ
ลูกสาวน่ะ
จ้ะเรียนหนังสืออยู่ม.6ให้แก
เออ อ๋อ
เลี้ยงยามมื้อเช้ายามมื้อแลงบ่ให้แกหัดให้แกเลี้ยงแหมจ้ะก็เลยแบบว่าเออให้มีความรับผิดชอบแหน่บ่จ่ม
อืม บ่จ่มตั่ว ว่าแต่ส่งเงินให้นี่บ่จ่มแม่นบ่
บ่จ่มว่าแต่ส่งเงินให้เลี้ยงหมูได้ก็ว่าแม่หนูขอ1,000เด้อจั่งซี้ก็คือเอาให้แกก็คือบ่ขัดให้แกรู้จักประหยัด
อ๋อ อืมอืม เวลาส่งเงินเมือบ้านนี่ส่งอาทิตย์ละครั้งบ่หรือว่าอ๋อ
แม่นจ้ะอาทิตย์ละครั้งห้ามื้อก็500จั่งซี้นะ
อ๋อต้องให้ใช้วันละ100
จ้ะแม่นให้ได้มื้อละ100 เพราะว่า
อืม เสาร์อาทิตย์ไม่รวมเหรอเสาร์อาทิตย์ก็ต้องกินนะก็ต
500นี่คือรวม
เสาร์อาทิตย์
ไปโรงเรียนพร้อมเสาร์อาทิตย์พร้อม500 คือให้แก
โอ้มันต้อง 700เดะมันต้อง700เดะ
บ่ได้ก็คือให้ประหยัดลงซื่อซื่อ
อ๋อ
ก็เลยแต่ว่าแกก็โน่นนี่นั่นค่าโน่นนี่นั่นแกก็ได้
เออเดี๋ยวก็ค่านั้นค่านี้เราก็ต้องได้
โอนไปคือเก่า
ซึ่งไม่เกี่ยวกับ500อยู่แล้วใช่ไหมล่ะเอ่อ่เดี๋ยวก็ค่านู่นค่านี่อ๋อ
แม น แม่นแต่ว่าค่ากินซื่อซื่อ7มื้อนี่ค่ากินซื่อซื่อ500
ใครอยู่ดอกพ่อกับแม่ขยัน
สาธุ
อา
<laughs> จ้ะ
เฮ็ดงานว่าซั้น
โอ้ค่ะ
<chuckles> เฮ็ดงานว่าซั้นเนาะอ้าว
ไปแล้ว
สิไปบ่ไปจักเทื่อ คือบ่ไปจักเทื่อ
<laughs>
เจ้าก็อย่าหันกล้องมาหาข่อยติล่ะ
เป็นหยัง มื้อนี้วันจันทร์มาใส่สีแดงบ่ได้งามเด้อ
ฉันยังเจ้าอะพาฉันเป็นบ้าดิ
เป็นหยัง
ฉันก็ว่าวันที่12เจ้าก็ว่าวันจันทร์
<chuckles>
ฉันก็ใส่ถือมือของฉันแล้ว
เซอสรุปแล้วพอประกัน เป็นหยังอะ เออเล็กอยู่ดีๆไปเตะมัน อะ
อยู่หลังคาตู้เย็นน่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้า
เปิดประตูเข้าไปอยู่หลังคาตู้เย็นหา
สวัสดีครับ